สวนป่าบ้านซาดอันนี้ก็ ไม่ค่อยสบายนะก็เป็นหวัด จมูกแล้วก็มาหาหมอ ก็ไปเยี่ยม โยมป้า อายุ เก้าสิบสี่เก้าเก้าสิบห้าแล้วก็ น้องบอกว่า ไม่ทานข้าว แต่ว่าพอไปแล้วท่านก็ ลุกได้ แล้วก็ยังแข็งแรงนะยังแข็งแรงอยู่ก็เลย ก็สบายใจเพราะว่าท่านก็ยัง สู้ แล้วก็ยังพูดคุย กันพอรู้เรื่อง อันนี้ก็เลย ยังไม่ได้กลับที่ปฏิบัติธรรมนะก็ พาทุกท่านชมสถานที่ที่พระครู ได้ เอาดิน ก็ หมดไป สองพัน กว่ารถ ใครจะทำบุญ ก็ เจริญพรนะเดี๋ยวจะเป็นสะพานบุญที่ การถมดิน ที่สำนักปฏิบัติธรรมสวนป่าบ้านซาดตำบลกำปัง อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมา ที่บัญชีทหารไทยธนชาติทีทีบี เลขที่บัญชีสามศูนย์สาม สองเก้าศูนย์ สองหกสองสามนะสามศูนย์สาม สองเก้าศูนย์ สองหกสองสาม ก็บอกบุญ เพื่อที่จะทำคุณงามความดี <coughs> ที่เพื่อจะปรับเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมแล้วก็ที่เรียนอภิธรรมอันนี้อาตมาก็เรียนจบ จุลโท เข้าจุลเอกนะและไม่นานก็ จะเปิดสอนแล้วก็เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม มีกุฏิกรรมฐานแล้ว <coughs> มี <coughs> พื้นที่ ก็ถมเพราะว่ามีดินที่พอจะ ทำ ในเรื่องของการปรับ ภูมิทัศน์ ต้นมงต้นไม้ ก็เริ่มมีแล้ว <coughs> แต่ก็ <coughs> เหลือแต่ที่ ถ้าเพียงพอ ก็อยู่ใกล้ๆกับติดกับถนนมอเตอร์เวย์นะ เอ็ม หก นะฉะนั้นก็ฝาก ทุกท่านด้วยนะฉะนั้นก็ช่วยกันมาสร้างคุณงามความดีติดต่อมาได้ นะที่ อาจารย์วิเชียรตรงนี้นะก็จะจัดการให้งานนี้ก็จะพาชมพื้นที่ นะที่มี การ วาง ดินเอาดินมาเทแล้วก็เกลี่ย <coughs> พื้นดินให้ ได้เป็นสถานที่พอจะได้ ปฏิบัติธรรมแล้วก็กำลังมุงหลังคา เพื่อที่จะทำให้เป็นที่พักของศรัทธาญาติโยมที่มานะนี่ก็จะพาทุกท่านชมนะครับ อันนี้ก็ปูเรียบร้อยนะวางเป็นพื้นที่ เมื่อก่อนก็เป็นที่ที่จะ ไม่ค่อยสมบูรณ์ สักเท่าไหร่ปลูกต้นไม้ก็ค่อนข้างจะ <coughs> ต้องปลูกหลายรอบ เพราะว่า เป็นพื้นที่ที่เป็นนาเก่าแล้วก็ <coughs> เอาดิน ที่ไม่ใช่นาดินก็เลยเป็นดินที่ค่อนข้างจะ <coughs> เถื่อเถื่อน แล้วก็ปลูกต้นไม้นิดหนึ่ง แต่ว่าก็ต้องทำแล้วก็มีต้นโพจากอินเดีย มาปลูกไว้หลายต้นนะประมาณยี่สิบเก้าต้นแล้ว ก็ถือว่าเป็นที่ที่ <coughs> ค่อนข้างจะ ต้องทำเป็นรมณียสถาน ให้ศรัทธาญาติโยมได้มา ปฏิบัติธรรมกันด้านนู้นนะก็มีเข้าปริวัติกรรมช่วงวันที่ยี่สิบสี่ มิถุนายนจนถึงวันที่ สามกรกฎาคมของทุกปี นี่ก็เป็น พื้นที่ของการ <coughs> เพาะ การบ่มการปลูกต้นไม้ หลายๆส่วนนี่ก็เป็นต้นโพ ที่ได้หน่อมาจากอินเดีย <coughs> นะครับ แบบนี้ ก็ปลูกไว้ แล้วก็มีการปลูกมะพร้าว ที่ต่างๆฮะจะได้ ไว้ให้ ญาติโยมอันนี้เป็นต้นโพจากอินเดียนะ จะสีนวลๆสีจะต่างๆจาก บ้านเรานะครับเนี่ยสี ที่เป็น สีอย่างนี้นะครับเป็นต้นพระศรีมหาโพธิ์ ที่ได้จากอินเดีย ก็ยี่สิบเก้าต้นแล้วแล้วก็มีมะพร้าว ปลูกเอาไว้ รอบข้างกำลังสร้าง ที่พักให้กับญาติโยมพระครูท่านก็ เป็นความสำคัญของ ญาติโยมที่มานะครับ ก็ เลยต้อง จัด เพื่อให้ หลายๆส่วนได้เข้าที่นะ ได้เข้าที่แล้วก็รู้สึกว่าจะ เป็นที่ ได้ ทำให้ ทุกคนมาแล้วก็สบายใจ มีที่พัก ให้ที่พักที่ว่าให้ทุกอย่าง ที่พักให้สำคัญถ้าไม่มีที่พักไม่มีที่พึ่งไม่มีที่พิงด้วย ก็ยิ่งแต่จะวุ่นวาย เป็นที่พัก ของญาติโยมนะครับเดี๋ยวจะพาชม เพื่อจะได้ ให้เราท่านทั้งหลายได้ ดูนะครับนี่ก็เป็นสะพาน สะพานบุญหรือเปล่าไม่รู้นะมันจะล้มด้วย นะครับนี่ก็ ทำเอาไว้ เกือบจะหักแล้วเหมือนกันนะครับ ก็เนี่ยครับ ได้ถมที่แล้วก็มีพอเป็นที่พัก ที่อาศัย อันนี้ก็ จะทำไว้เป็นที่ให้ญาติโยม ได้ มาพัก <laughs> อันนี้ยังไม่ได้มุงหลังคาต้องตัดเสา ทำหลายๆส่วน มีต้นไม้ต้นมะม่วงต้นอะไรต่างๆปลูกไว้ ครับนี่ก็ ต้องทำ ครับอันนี้ก็ปูพื้นที่ หน่อยก็จะ โล่งๆนะก็จะทางไปทุกปี แต่ว่ามีการพัฒนา จูไม่ขาดสาย นี่ก็ ช่างกำลังทำ อยู่ตลอดแต่ว่าก็ถือว่าเป็น ที่ที่โยมปฏิบัติธรรมด้านหลังนู้นก็จะเป็น เอ็ม หก นะถนน เอ็ม หก ถนนทางด่วน มอเตอร์เวย์จะมีรถวิ่งอยู่นู่น เป็น เอ็ม หก ก็ติดพอดี อันนี้นายช่างก็กำลังสาธุอะไรโยมจังนาด เดี๋ยวก็จะบวชแล้วเนี่ย <laughs> ยัง เดี๋ยวทำศาลาเสร็จก่อน <laughs> สาธุ <coughs> นี่ก็จะเป็น ที่ วันที่ห้านี่ละ อ๋อวันที่ห้ามกราเนี่ยเนี่ย อ๋อเอานี่เดี๋ยวโยมนาดจะบวชจ้าเดี๋ยวจะหาเจ้าพงเจ้าภาพมา เออเนี่ยเนี่ยวันที่ห้ามกราเนี่ยละ จะบวชละเพราะว่ารอนานละพ่อครูก็ ให้ทำงานก่อนว่าอย่างนั้นทำงานอันนี้ก็จะเป็นที่พักของญาติโยมโยมก็จะมา ได้ เออทำ เป็นที่พักไงก็กว้างอันนี้ยาวมากอันนี้ยาวน่าจะประมาณ สี่สิบกว่าเมตรนะ อันนี้เดี๋ยวก็จะมุงหลังคาไว้ก่อน กายโยมก็พอที่จะมาพักได้ เอาเต็นท์มากางได้นะเดี๋ยวก็ช่วง ที่ใครจะมาพักนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนต่างๆนู่น รถอยู่ข้างหลังเนี่ยเป็นถนน เอ็ม หก ถนน เอ็ม หก ที่จะ ทำให้ ท่านทั้งหลายได้มาพักนะครับก็เริ่มเป็นป่า เริ่มเป็นป่านะครับ นี่ก็จะเป็น ที่ ให้ถนนรถวิ่งนะรถวิ่งเข้าได้ทางนี้ ต่อไปวิ่งเข้าได้นะเพราะว่าจะมีทางเลี่ยง ทางลัดแล้วก็ทางตรง นะครับอันนี้ก็จะเป็นช่วง ของการ ให้น้ำให้อยู่นะครับน้ำ ปรับให้เป็น พื้นที่นะที่จะพอได้อาศัยได้หลายอย่างนะครับอันนี้ก็จะมีต้นมะพร้าวฟางเรียง เป็นรมณียสถาน ใครจะมาปฏิ ทำ ชีวิต ก็มาอยู่กับวัด เข้าวัดตอนนี้เดี๋ยวเข้าวัดตอนนั้น เข้าวัดตอนนั้นก็ไม่รู้เรื่องอะไรแล้วเข้าวัดตอนนี้ ก็สบายดีนะครับนี่ก็ <coughs> เป็นที่ ทำ เรียกว่าให้ สดใสนะครับเดี๋ยวก็จะทำบุญกับพระครูด้วย ทำบุญกับโยมนาฏนาฏจะบวชนะครับจะจะเป็นนาค ในอีกไม่นานนี้ อันนี้ก็มีกอไผ่มี การถมถนนออกไป เรียกว่าเป็นถนนที่ ใหม่แล้วอันนี้แต่ก่อนเป็นถนนเก่า นะครับก็ถือว่าเป็นที่ ทำให้ เป็นที่เดินได้รอบ <coughs> ของการปฏิบัติธรรม อีกหน่อยก็จะ ได้กลับมาช่วยพัฒนานะครับอันนี้ก็เป็นพื้นที่อีกโซนหนึ่งซึ่ง เป็นโซนข้างใน อาจจะได้ใช้เป็นป่า เพราะว่าไปดูหลายที่ดูที่วัดมเหยงก็สุดยอดนะครับวัดมเหยงนี่ก็ได้ทำอะไรเยอะแยะอันนี้ก็กำลังเกลี่ย เรื่องของ การปลูกต้นมะพร้าวนะครับรอบๆข้างแล้วก็ สร้างน้ำรอบๆมาน้ำรอบนี้ก็จะเป็นส่วนดีที่ทำให้ พืชได้ มีส่วนต่างๆหลายๆอย่างใช้แมคโครน้อย นะครับกัดเกลี่ยพื้นที่ให้ มีความงดงามเพิ่มขึ้น นะครับอันนี้ก็ เป็นการที่จะสร้าง กุศลบารมีนะครับ สำหรับผู้ที่อยากสร้างวัดนะ ก็ติดต่อมาจะได้ มาช่วยกันดูแลช่วยกัน สร้าง บุญกุศลกรรมกำลัง ที่เราสามารถจะพัฒนา วัดก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย นะครับแต่ไปมะพร้าวนี่ก็จะเต็มนะแต่ก่อนนี้น้ำแทบจะท่วม ตอนนี้กำลัง เกลี่ยพื้นที่ ได้อีกหน่อยก็จะเป็นพื้นที่แห่งการ ปฏิบัติธรรมเพราะว่าผู้ที่ถวาย ก็คือ ด็อกเตอร์ มหาดลสวัสดิ์ชาติเมธี ท่านไม่มีลูกเมียไม่มีหลานจบปริญญาธรรมเจ็ดประโยค แล้วก็เคยเป็น เจ้าหน้าที่เป็นอาจารย์อยู่ที่มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยจากนั้นท่านก็ออกมาแล้วก็ มีพื้นที่ท่านก็อยากจะสร้างวัด นะครับอันนี้เปลี่ยนไปมากนะ อันนี้เมื่อก่อนถนนวิ่งอยู่ตรงนี้อันนี้ถนน ตัดเข้ามาอีกรูปแบบหนึ่งนะครับเป็นเส้นทางใหม่ เพราะว่าเส้นทางเก่านั้นก็ อยู่ตรงด้าน เลยด้านนี้นะครับเลยด้านของ ต้น ก็เรียกต้นสนวน ต้นสนวนนี่ก็เลยมาติดป่านี่ก็เป็นโซนของป่าด้วยเหมือนกันนะเพราะว่าเป็นแบ่งเป็นสองโซน อันนี้ก็จะเป็นโซนของกุฏิกรรมฐาน กรรมฐานก็คือไว้ให้คนได้มาประพฤติปฏิบัติ ใครอยาก เข้ากรรมฐานโดยมุ่งปฏิบัติอย่างเดียว ไม่ต้อง มีความกังวลเรื่องของอาหาร การรับประทาน ก็จะมีคนเอามาส่งให้ มีผู้เอามาส่งให้เราก็ปฏิบัติไป ดูกายดูวาจาดูใจ ไม่พูดคุย แต่ว่าใช้จิต ใช้สติเข้ามาควบคุมจิต ดูสิ่งรู้ กำหนดรู้ให้เกิดความความความรู้ขึ้น อย่างนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น แต่ว่าที่พักแบบ แบบ ไม้สักนะ ตระกูลสักยะตระกูลผู้กล้า ตระกูลนักรบตระกูลกษัตริย์ก็คือสักยะ นี่ก็จะเป็นที่ ที่ พอยังเป็นป่า ป่าก็คือยังรกๆเล็กนะฮะ <coughs> เดี๋ยวก็จะปรับ ช่วงของ <coughs> การเข้าสู่ภาคปฏิบัติธรรม เพราะพระอยู่ไม่เยอะพระอยู่น้อย นะครับแต่ก็ต้องใช้กำลัง ห้องน้ำห้องท่าเนี่ยครับนี่เป็นกุฏิกรรมฐาน ใครอยากจะมา เข้ากรรมฐานนะ อันนี้กุฏิ ป่อเรียมแม่จรัสนบขุนทศอันนี้สร้างถวาย เอาไว้นะครับเห็นไหมสวยงามใครมาปฏิบัติธรรมก็ ดูกายดูใจเดินจงกรม อากาศที่เดินจงกรมไปนะครับอันนี้ ก็จะเป็นกุฏินะครับของไม้สักนะ นี่หลังกงหลังคาสร้างหมดไป หลังละหลายแสนเหมือนกัน ใครอยากจะมาเข้ากรรมฐานก็ เจริญพรนะหรือพระสงฆ์ก็ได้ เข้ากรรมฐานก็เรียกว่ามีที่ ส่งให้ได้ ถึงที่ เรียกว่านั่งดูกายดูใจนั่งสมาธิ ขัดเกลาจิตใจเดินจงกรม ทำให้ อารมณ์แจ่มใสใจเบิกบานขัดเกลากิเลสนะ ก็สิ่งที่วุ่นวาย ก็คือกิเลสนี่แหละ เป็นเหตุที่ เกิดความวุ่นวายอันนี้ก็เป็นกุฏิกรรมฐานนะ สำหรับผู้ที่อยากจะมาประพฤติปฏิบัติเข้า กรรมฐาน สักคนละเจ็ดวัน ดูสักอาทิตย์หนึ่ง เป็นหลักนะเอาเรียกเจ็ด เจ็ดวันเจ็ดเดือนเจ็ดปีเจ็ดปีอย่างสูงสุดนะ ถ้าใครเข้า กรรมฐานแบบสติปัฏฐานมาสติปัฏฐานที่พระพุทธเจ้า เอ่ยถึงได้ตรัสไว้ ใน มหาสติปัฏฐานสูตรนะในมหาสติปัฏฐานสูตรนะก็เรียกว่าได้ สร้างเอาไว้ในการทำนะนี่ก็ ใครจะเข้ากรรมฐานก็มาอยู่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นความงดงาม ของที่ด้วยนะเรียกว่าต้องเป็นรมณียสถานต้อง เรียกว่าถูกใจ อาหารถูกใจ ก็รู้สึกว่าคลายกังวลแล้วก็ การประพฤติปฏิบัติธรรม ก็จะได้ผลอันนี้ <coughs> นะครับไม่ค่อยมีใครถ่ายดูนะแต่มาวันนี้ก็เลยมีเวลา ก็เลยมาถ่ายดูเป็นกุฏิกรรมฐาน ที่จะ สร้าง บารมีนะพระครูท่านก็ นำสร้างไว้ นะครับนี่เป็น <coughs> กุฏิกรรมฐาน สำหรับผู้ที่สนใจอยากจะ ปฏิบัติธรรม เข้ากรรมฐานนะแต่ว่ายังมีไม่กี่หลังนะครับ อันนี้มีอยู่สี่หลังนะ ก็สมเจตนารมณ์ ของอาจารย์พระครู ท่านทำเอาไว้นะครับที่ เป็นกุฏิกรรมฐาน แต่ว่าได้ สร้างฐานบารมี สวยงามเลยนี่เป็นหลังแรก หลังแรก ที่ อยู่ในกุฏินะครับ มีพื้นที่ก็อันนี้ก็กำลังทำหลายๆส่วน อันนี้ก็น้ำท่วมบ้างอะไรบ้างนะก็ถือว่ายังพอไหว สำหรับอะไรต่างๆนะ ใครสนใจ กรรมฐาน <coughs> นี่จะเป็นกุฏิกรรมฐาน ครับสี่หลังวางเรียง ให้เราได้ประพฤติปฏิบัติธรรมนะครับ เป็นกุฏิไม้สักนะ ที่ไม้สักผู้ถวายทานก็เอา อัฐิมา ลงไว้นี่ก็เป็นป่านะฮะ เป็นป่าธรรมชาติ <laughs> ที่ว่า ก็ หลายๆส่วนนะยังเป็นป่าไผ่แล้วก็ มีแย้วิ่งอยู่ รอบๆนะ สำหรับการ ที่ ได้ มาอยู่ป่า ก็พยายามสร้างป่าเพื่อให้เป็นป่า ให้ เรียกว่าอยู่ป่า ก็จะทำให้เราเข้าใจนะเรื่องของกิเลสกิเลสก็คือป่านะ ก็เรียกว่าชัตตะชัตตะป่ารกชัด ป่ารกๆนี่ก็จะเป็น พวกไม้ไผ่นะ ก็จะเป็นส่วนต่างๆอันนี้เป็นไม้ ตะเคียนนะ ไม้ตะเคียนก็ได้หลายต้นนะแต่ว่ากว่าจะ เติบโตก็ค่อนข้างยาก ค่อนข้างยากนะการอยู่ นะครับมีสายยางรดน้ำ ต้องดูแลนี่แหละนะไปไหนก็ ยังไม่ค่อยได้คนดูแลก็ เสียชีวิตบ้างอะไรบ้างนะ แต่ก็ อยู่ป่าก็ทำอะไรต่างๆหลายๆส่วน แล้วก็ที่ ทำให้ เราได้ เกิดพลังอันนี้ให้ดูป่าก่อนนะเดี๋ยวป่าดูถนน นะครับ ป่าดูถนน เอ็ม หก ก็คือมอเตอร์เวย์ ที่อยู่ข้างๆนี่ มอเตอร์เวย์ที่ สร้างพลังสร้างฐาน แห่ง สิ่งต่างๆทุกอย่าง ที่ เกิดมี เป็น ทางอันนี้ก็จะเป็นป่านะครับ ป่าก็คือรกๆนั่นแหละนะแต่ว่าหลายท่านก็ ช่วงหน้าฝนก็หาหน่อไม้ เอาไปทำอาหารการกินบ้าง ไม่งั้นก็จะ ไม่เป็นป่าเลยนะครับจะยก อะไรให้เราก็ไปเอามานะ แล้วก่อนนี้ให้กระเบื้องก็ไปขนกระเบื้อง ให้เหล็ก ตลาดใหญ่เราก็ไปช่วยกันขนมา เรียกว่าทำงานจน ตัวเป็นเกลียว ทำสุดๆจริงๆนะครับแล้วก็ พระครูก็ช่วยเหลือสังคมนะมาก็ยังไม่ค่อยมีเวลา สำหรับการ มาดูอยู่วัดส่วนใหญ่ก็อยู่มหาวิทยาลัย สร้างบัณฑิต ต่างๆทุกอย่างเข้าไปก่อน แล้วค่อยว่ากันใน เรื่องของสิ่งอื่นๆนะครับ ก็เป็น ที่ เรารู้กันในนี้เป็นถนน เอ็ม หก นะครับ ติดกับทางเข้าวัดป่าดู วัดสักหน่อย เพราะว่าหลายท่านก็บอกว่าอยู่ตรงไหนเนี่ยเป็น ป่ามันนะ ป่ามันไม่ใช่ป่าเรา นะครับก็ เป็นที่ เรียกว่าทางเข้า สำนักปฏิบัติธรรม ช่วงนี้อากาศก็เย็นๆหนาวๆ ช่วง ปฏิบัติธรรมก็ฝนตกนะ <laughs> มันเรียกว่าทดสอบ บารมีกัน เต็มเปี่ยมเลย อันนี้เสาไฟ ก็เรารอไฟสามเฟสนะครับ รอไฟสามเฟส ก็ ทำถนนให้มัน ตรงขึ้นมาอันนี้เป็น ถนน เอ็ม หก นะครับ ถนน เอ็ม หก นะ ฝากทุกท่าน ชมนะครับอันนี้ติดถนน ทาง ใหญ่ เรียกว่าทางไฮเวย์ มอเตอร์เวย์นะก็ทางด่วนๆ ก็วิ่งได้นะครับอีกสักปีหน้าก็อาจจะฝังลูกนิมิต ที่วัดตรงกันข้ามนะก็คือวัดเดียวกัน วัดบ้านซาด บ้านซาดนะครับ ที่ทำโบสถ์ ใกล้จะเสร็จเรียบร้อย ในเวลาอีกไม่นานฮะ ก็เหลือประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเหลือประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็พวกทาสี พวกที่ทำนู่นทำนี่ นะครับ นี่ จะเป็นถนนมอเตอร์เวย์นะสำนักปฏิบัติธรรม สวนป่าบ้านซาด ครับ ปฏิบัติธรรมสวนป่าบ้านซาด นี่ก็จะเป็นถนน เอ็ม หก ฮะ อันนี้มอเตอร์เวย์นะครับใครวิ่งผ่านก็ดูป้ายนะ ดูป้ายที่บ้านกำปังบ้านซาดนะ บ้านซาดใครจะมาเยี่ยมนะครับ อันนี้หลายท่านไปถามอยู่ตรงไหนนะ อันนี้วิ่งมาจากนู้นนะโนนสูง ถนนนี้จะรู้ถึงโนนสูงนะครับโนนสูง แล้วก็วิ่งเข้านู่นแหละขอนแก่นใหญ่วิ่งเข้าไปเส้นโน้น นะครับตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้า สำนักปฏิบัติธรรมฮะก็ดูก็แล้วกันนะใครจะมาเยี่ยม นะครับก็ตรงที่ บ้านซาดนะที่บ้านซาดนะครับ แล้วก็ทางอันนี้ไป วิ่งเข้ามอเตอร์เวย์นะครับ เอ็ม หก ที่ตรง ทางไปด่านขุนทดนะฮะด่านขุนทดอันนี้จะเข้า สำนักปฏิบัติธรรม สวนป่าบ้านซาดนะ <coughs> ครับเนี่ยสวนป่าบ้านซาด นะก็เข้ามาทางนี้นะครับ ข้างบนเป็นป้ายนะ เป็นป้าย <coughs> ที่จะ เข้าสู่พื้นที่ นะครับ ที่จะ ทำ ทางเนี่ยทางทางก็ดีขึ้นนะสร้างใหม่ นะครับ ทำจากไม้ ท่อนใหญ่ นะครับนำทุกท่านเข้า สู่บริเวณ สำนักปฏิบัติธรรม สวนป่าบ้านซาด นะครับเป็นสวนป่าแล้วก็จะมีแต่ป่านี่ก็ป่ามัน <laughs> ก็ป่าไผ่ ก็ทำถนนเข้า แต่ว่าก็ทุ่มเท ทำจริงๆนะครับ แล้วก็จะเป็นที่ที่ ผู้จะถวาย อยากให้เป็นที่เรียนอภิธรรม ที่ปฏิบัติธรรมนะครับสมเจตนา ของท่านเจ้าภาพ ท่านเจ้าภาพท่านมีวัตถุประสงค์อย่างนั้น ท่านก็ อาจจะมีความคิด ไม่ค่อยเหมือนใครนะเพราะว่าแต่คนอื่นก็ ใช้พื้นที่ในการขายก็ได้เงินเยอะนะ แต่นี้ก็ เรียกว่าใช้ พลังศรัทธาถวายบวรพระพุทธศาสนา แต่ว่าคนที่จะสร้างจะทำก็ ประกอบกันด้วยนะ ต้องมีฐานบารมี ถ้างั้นก็ไม่ได้ นะครับก็ต้นไผ่ปลูก รอบข้างอันนี้ก็เป็นทาง ที่เข้าไป ก็ จัดเป็นเรียบร้อยถมที่ ก็สูงขึ้นมาระดับน้ำท่วมไม่ถึง น้ำก็คือโอคะคือกิเลสเหมือนกัน โอคะโยคะอาสวะ <laughs> ใช่ไหมแล้วก็คันธนิวรณะ คันธนิวรณะ มีเก้าตัวนะ มีอาสวะเครื่องจม โอคะน้ำโยคะ เครื่องประกอบสัตว์ <coughs> คันธะเครื่องร้อยรัด แล้วก็ นิวรณะเครื่องที่ทำให้ใจเศร้าหมอง ขุ่นมัวเศร้าหมองอันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ อนุสัย สังโยชน์ แล้วก็กิเลส ก็เก้าตัวที่มันเป็นอกุศล บรรจุไว้อกุศลสังคหะ นะครับนี่ก็ถือว่า ได้ถนนใหม่แล้วก็ทำเสา ถ้าเป็นไฟสามเฟสก็จะเข้าได้แบบ สบายหน่อย นะครับ <coughs> นี่ก็ถือว่าเป็น ที่ ปฏิบัติธรรม สำหรับศรัทธาญาติโยมเดี๋ยวก็จะ เข้ามา สร้างงานความดีกุศลบารมี ในส่วนที่ต้นไม้ ยังงงๆอยู่แสดงว่า ถนนเก่า อยู่ใกล้ๆนะครับนี่เป็นถนนใหม่ ทาง นะครับ ก็เป็นเขตพื้นที่นะ ใครจะมาร่วม สร้างบารมี อันนี้ยังเป็นวัดจนๆอยู่ <laughs> นี่ก็จะเป็นที่เกาะอีกเกาะหนึ่งนะ เกาะนะครับ อาจจะออกงดงามยิ่งขึ้น ต้นไม้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้น ต้นแคนะแคนาแก้โรค แก้โรคเกาต์ขันเต้านะ ครับ ท่านก็ <coughs> กำลังต้องดูนะครับ ใช้เวลาสร้างธรรมทุกวันนะพระครูไม่ได้หยุด ต้นไม้ก็ไปเอามาจากโอ้กลางไร่กลางนาช่วงที่เขา ทำถนนนะ หลายต้นก็รอด หลายต้นก็ไม่รอดต้นประดู่ <coughs> ก็นานกลับมาทีก็ <coughs> เปลี่ยนแปลงตลอดเปลี่ยนแปลง นะครับหลายส่วนเนี่ย แปลงอันนี้ก็จะเป็นที่ให้โยมได้พักนะ ใครปฏิบัติธรรมก็มานะครับเดี๋ยวจะนำมุงหลังคาไว้ นี่ก็เป็นทางเข้า เรียกว่าสะดวก อำนวยความสะดวก ในหลายๆส่วน จะเรียกว่า <coughs> สร้างบารมีอันยิ่งใหญ่ การสร้างวัดสร้างบารมีอันยิ่งใหญ่ ครับอาตมานี่ยังไม่ทันได้สร้างเท่าไหร่ ยังสร้างบุคคลอยู่ สร้างบุคคลนะครับเดี๋ยวก็อีกหน่อยก็คงจะสร้าง วัดบ้างอันนี้ก็จะเป็นข้างล่างเป็นที่อยู่ของ โยมนะพระครูท่านก็จะห่วงโยมมาก นะครับ อยากให้ มาดูมาอยู่มาเห็น นะครับแล้วก็ เป็น ที่ พักผ่อนหย่อนใจ นะครับเป็นทางเลือกอันนี้ก็ต้นโพจากอินเดียนะครับ โพจากอินเดีย <coughs> อันนี้ก็ถือว่าเป็น ส่วนทาง นะครับอันนี้ก็เอาทีนี้ก่อนนะค่อยว่ากันนะครับ